สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันอังคารนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 21 มกราคมปี 2025 นะคะสบายดีไหมทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพตามเคยนะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปวันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดูคูเปอร์กับ ดูคลิปแล้วก็กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันกับคูเปอร์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้วันว่าจะมาคุยเรื่องโดนัลด์ทรัมป์นะทุกคนแต่ว่าเห็นอันนี้ก่อนเลยเอาเรื่องนี้มาคุยดีกว่านะคะ เกี่ยวกับผู้เกษียณอายุนะคะ เขาบอกว่าผู้เกษียณอายุจะเลิกจ่ายภาษีประกันสังคมในปีหน้าหรือไม่นะคะ มาดูกันนิดนึงนะคะว่ามีการเสนอ ร่างกฎหมายอะไรเข้าไปบ้างนะคะ สมาชิกรัฐสภาเสนอให้ยกเลิกภาษีเงินบำนาญจากประกันสังคม ซึ่งนี่อาจจะหมายถึงผลกระทบต่อผู้เกษียณอายุและก็คนงานหรือเปล่านะคะ มาดูกันนิดนึง ข้อเสนอนะคะให้ยุติการเก็บภาษีของรัฐบาลกลางสำหรับผลประโยชน์การเกษียณอายุจากประกันสังคมจะช่วยบรรเทาภาระให้กับผู้เกษียณอายุได้เร็วที่สุดในปีหน้าเนื่องจากเมื่อมีการร่างกฎหมายภาษีของรัฐบาลกลางสำหรับรายได้ประกันสังคมจะถูกยกเลิกตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นนะคะ ก็คือแบบแสดงรายการภาษีจะยื่นในช่วงต้นปี 2026 นะคะ กฎหมาย You earn it you keep it ถูกเรียกว่าเป็นผลประโยชน์ของทุกฝ่ายนะคะ โดยผู้สนับสนุนกฎหมายนี้ก็คือ Angie Gregg นะคะ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากรัฐมินนิโซตานะคะ ก็เป็นการลดหย่อนภาษีสำหรับผู้สูงอายุ และก็เป็นหนทางหนึ่งในการให้แน่ใจนะคะว่าชาวอเมริกันจำนวนมากขึ้น จะสามารถพึ่งพาประโยชน์จากประกันสังคมที่พวกเขาได้รับ นะคะสสเกรกเนี่ยกล่าวในการแถลงข่าวนะคะ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่สมาชิกรัฐสภาแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยที่เคยเสนอร่างกฎหมายเพื่อยุติการเก็บภาษีรายได้จากเงินประกันสังคม นอกจากนี้นะคะรัฐสภาแล้วก็ทำเนียบขาวที่พรรครีพับลิกันเนี่ยควบคุมอยู่ตอนนี้นะคะจะมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เนื่องจากทรัมป์นะคะให้คำมั่นที่จะยุติการเก็บภาษีเงินประกันสังคมในช่วงหาเสียงนะคะทุกคน แล้วร่างกฎหมายนี้นะคะจะผ่านในปีนี้หรือไม่นะคะและจะเกิดอะไรขึ้นหากมันผ่าน เขาบอกว่านี่สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะ ร่างกฎหมายยกเลิกภาษีประกันสังคม การยกเลิกภาษีเงินได้ของรัฐบาลกลางสำหรับ ผลประโยชน์การเกษียณอายุจากประกันสังคมอาจเป็นประโยชน์ต่อผู้เกษียณอายุจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้ที่ต้องเสียภาษีประเภทอื่น ก็อย่างเช่นจากค่าจ้างหรือเงินแจกจ่ายจากบัญชีเกษียณอายุนั้นนะคะเป็นพ่อผลประโยชน์ประกันสังคมสูงถึง 85% ต้องเสียภาษีในระดับรัฐบาลกลางนะคะ ตามการวิเคราะห์ของสำนักงานประกันสังคม นะคะของอเมริกานะทุกคน ร่างกฎหมาย You earn it you keep it จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เกษียณอายุ และก็ผู้รับเงินประกันสังคมรายอื่นๆ เป็นเวลาหลายทศวรรษเขาบอกนะคะ เนื่องจากร่างกฎหมายดังกล่าวจะรับประกันนะคะว่าจะสามารถ ชำระเงินได้ครบถ้วนจนถึงปี 2054 ซึ่งนานกว่าการคาดการณ์ปัจจุบันที่โครงการประกันสังคมจะล้มละลายหรือขาดแคลนภายในปี 2034 มากนะคะทุกคน โดยอิงจากรายงานของคณะกรรมการบริหารประกันสังคมและก็ Medicare นะคะ ผลการวิเคราะห์อันเดียวกันนะคะ พบว่าการผ่านกฎหมายที่เสนอจะช่วยลดหนี้ของรัฐบาลกลางได้อย่างมากในช่วงหลาย ทศวรรษข้างหน้านะคะเกือบ 9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะเนื่องจากการยกเลิกภาษีจากสวัสดิการประกันสังคมเนี่ย จะจ่าย โดยการเพิ่มภาษีจากผู้ที่มีรายได้สูงนะคะ แล้วก็การเพิ่มภาษีประกันสังคมนะคะเขาบอกว่ากฎหมายที่เสนอนี้นะคะ เรียกร้องหรือให้เพิ่มฐานค่าจ้างของประกันสังคม ซึ่งหมายความว่าผู้มีรายได้สูง จะช่วยออกค่าใช้จ่ายสำหรับการยกเลิกภาษีของรัฐบาลกลางสำหรับผลประโยชน์การเกษียณอายุนะคะ อันนี้ก็เป็น ข่าวนะคะที่เขาวิเคราะห์มา ก็บอกฐานเงินเดือน ภาษีประกันสังคมเพิ่มขึ้น 5.2% ตั้งแต่ปี 2023 จนถึง 2024 นะคะ ฐานเงินเดือนภาษีประกันสังคมอยู่ที่ 160,200 เหรียญสหรัฐเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ฐานค่าจ้างเพิ่มขึ้นเป็น 168,600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับปี 2024 นะคะ ก็ปีที่แล้วนะทุกคน ซึ่งจะทำให้ขีดจำกัดค่าจ้างเพิ่มขึ้น เป็นมากกว่า 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งหมายความว่าผู้ที่มีรายได้สูงจะต้องจ่ายภาษีเงินเดือน 6.2% จากค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นเกือบ 100,000 ดอลลาร์นะคะ ร่างกฎหมาย You Earn It You Keep It จะผ่านหรือไม่ เนื่องจาก บทบัญญัติบางประการขาดการสนับสนุนจากทั้งสองพรรคนะคะ จึงไม่น่าเป็นไปได้ที่ร่างกฎหมาย You Earn It You Keep It จะผ่าน อย่างไรก็ตามนะคะ มีการสนับสนุนจากทั้งสองพรรคในการยกเลิกภาษีของรัฐบาลกลางจากรายได้เกษียณจากประกันสังคมนะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ประกาศว่าเขาจะยกเลิกภาษีดังกล่าว ซึ่งก็สอดคล้องกับการลดหย่อนภาษีสำหรับผู้เกษียณอายุ อย่างไรก็ตามรัฐบาลชุดใหม่ของเขายังไม่ได้เสนอวิธีการชดเชยรายได้ที่สูญเสียไปนะคะ ก็เขาเพิ่งจะสตาร์ทนะทุกคน <laughs> เมื่อวานก็เป็นวันแรกที่เพิ่งจะรับตำแหน่งนะคะ หากทรัมป์นะคะยังคงใช้แนวทางของเขาในการยุติการเก็บภาษีประกันสังคม โดยไม่เพิ่มรายได้ในที่อื่น การกระทำดังกล่าวนะคะอาจส่งผลกระทบต่อความพยายามของทั้งสองพรรคนะคะก็อย่างเช่นกฎหมายฉบับนี้นะคะอย่างไรก็ตามการปรับคำมั่นสัญญาของทรัมป์เนี่ย ให้สอดคล้องกับเงื่อนไขการจัดหาเงินทุน ในข้อเสนอของแองจี้เกรกนะคะอาจสร้างโอกาสในการประนีประนอมนะคะมันอาจจะผ่านก็ได้นะทุกคนแน่นอนนะคะว่ายังต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าความร่วมมือในประเด็นนี้หรือประเด็นสำคัญด้านภาษีอื่นๆเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงในรัฐสภาหรือไม่นะคะใน สมัยของทรัมป์เนี่ยนะคะ ภาษีของรัฐสำหรับประกันสังคมในวัยเกษียณมาดูกันนิดหน่อยนะคะ กฎหมายที่เสนอนี้นะคะใช้บังคับเฉพาะภาษีเงินได้ของรัฐบาลกลางเท่านั้นนะคะดังนั้นแม้ว่าจะมีประกาศ ใช้ผู้เกษียณอายุบางส่วนก็ยังต้องเสียภาษีเงินได้ของรัฐจากรายได้ประกันสังคมนะคะแล้วแต่รัฐอย่างที่วันบอกนะคะแต่อันนี้เขาจะเหมือนจะ เป็นของรัฐบาลกลางนะคะ รายได้ที่เขาได้มาเนี่ยอาจจะต้องเสียภาษีสำหรับรัฐนะคะส่วนรัฐบาลกลางเนี่ยถ้าเขายกเลิกนะคะถ้ามันผ่านนะก็จะไม่ต้องเสียแต่ว่าคุณก็ต้องไปเสียของรัฐยกเว้นรัฐนั้นไม่ต้องเสียภาษีนะคะ รายชื่อรัฐที่เก็บภาษีประกันสังคมมีจำนวนลดลงนะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อย่างเช่นมิสซูรีแล้วก็เนบราสกาเนี่ยหยุดเก็บภาษีประกันสังคมในปีนี้ และเวสต์เวอร์จิเนียนะคะกำลังจะยุติการเก็บภาษีจากรายได้ประกันสังคม แต่จนถึงปี 2024 นะคะยังมีอีก 9 รัฐที่ยังคงเก็บ ภาษีประกันสังคมโดยหนึ่งในนั้นก็คือมินนิโซตานะคะซึ่งเป็นรัฐที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แองจี้ เกรกนะคะเป็นตัวแทนอันนี้ก็เป็น ในเรื่องของการ ที่เขาจะ ยุติหรืออาจจะเลิกจ่ายภาษีประกันสังคมในปีหน้าหรือไม่นะคะก็มีการเสนอร่างกฎหมายตัวนี้ มาเรื่อยๆ เขาก็มีการ เสนอเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับร่างกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับการจะไม่ให้เก็บภาษี นะคะของเงินประกันสังคมของรัฐบาลกลางนะคะ คือรัฐบาลกลางกับภาษีของรัฐนี่จะคนละอย่างนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเนื้อหาใน วันนี้นะคะที่วันเอามาฝากทุกคนวันว่าจะคุยเรื่องโดนัลด์ทรัมป์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเขาเพิ่งจะรับตำแหน่งไปนะคะแต่ว่าเห็นอันนี้ก็เลยน่าสนใจดีก็เอามา อ่านให้ทุกคนฟังนะคะ คนไหนที่อย่างที่บอกนะคะไม่มีเวลา หาข้อมูลหรือมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมของสหรัฐอเมริกานะคะวันก็ มีเวลาก็เอามาฝากทุกคนเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้กับวิดีโอนะ อาจจะพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาคุยเรื่องทรัมป์นิดนึงนะคะว่า หลังจากรับ ตำแหน่ง <laughs> หลังจากที่ เข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐแล้วเมื่อวันที่ 20 วันจันทร์เมื่อวานนะคะ เขามีคำมั่นสัญญาอะไรที่เคยสัญญาไว้ว่าเขาจะทำในวันแรกนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยนิดนึงดีไหมพรุ่งนี้ ถ้ามีเวลาเดี๋ยววันมาทำนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่รับชมคลิปนะคะ ยังไงก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน